สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับดาบนาอีกคือเก่า มื้อนี้ดาบนาก็มีแนวพามาเฮ็ดอีกคือเก่าแล้วครับ บ่พ้นอยู่กับห้วยกับสวนคือเก่าเนาะมื้อนี้ดาบนาสิพามาเปลี่ยนยอดทุเรียนนะครับเนาะ หลังจากเฮาปลูกเม็ดป่าแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ดาบนานี่ครับ ดาบนาอัน ปลูกเม็ดทุเรียนป่าไว้เนาะครับเนาะทีนี้ หลายหลุมขึ้นกันปลูกหลุมละหลายต้นเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเข้าได้มาติดขาใส่กันเนาะมารวบต้นใส่กันสิเนาะทีนี้ ดาบนาก็ได้ต้นพันธุ์ดีมา ซื้อเขามา ต้นละ100พี่น้อง ต้นละ100มูซันคิง ดาบนาสิมาติดต้นนี่มาเปลี่ยนยอด ต้นจากต้นทุเรียนป่าทุเรียนนกเข้ามาเป็นยอดพันธุ์ดีครับเนาะ มาเป็นมูซันคิงเนาะครับเนาะ อีกวิธีหนึ่งที่ดาบนาสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะครับเนาะ เอาไว้สำหรับเป็นต้นพันธุ์เนาะครับพี่น้อง ติดต้นนี้แล้วไว้ให้เป็นต้นพันธุ์เนาะเอาไปติดตาเฮาติดขายต้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ปีหน้าเฮาจะเอาต้นนี้นะไปติดอีกต้นอื่นเนาะครับเนาะ ผมจะพามาเปลี่ยนอีกวิธีหนึ่งพี่น้องเฮ็ดแบบนี้พี่น้องบัดนี้ ผมจะเอามาทาบกิ่งใส่กันได้อพี่น้องเด้อ เอายอดพันธุ์ดีตัวนี้ มาทาบกิ่งใส่โดยวิธีเฮาบ่ วิธีที่ติด 100% เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องเอาออกจากถุงพี่น้องเฮามาแนบใส่กันจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อนี่นะ เอามาแนบใส่กันจังซี่เลยครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ติดดีที่สุดพี่น้อง บ่เกี่ยวกับเรื่องไอ้หน้าฝนหน้าแล้งหยังเฮาเฮ็ดได้ตลอดแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เฮาก็ตัดไปออกเฮา ก็เสียนขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะเสียนขึ้นแผลยาวๆเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆเฮ็ดขึ้นไปเฮ็ดแผลยาวๆขึ้นไปแล้วเฮาก็เสียนตัวนี้แผลยาวกับมันเฮาเอามาประกบกันเฮาก็ค่อย เอาผ้าพันเนาะครับเนาะเอาผ้าที่พันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสามารถที่ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิธีนี้เป็นวิธีที่ติด 1,000,000% เด้อพี่น้องเด้อ ติดแล้วเฮาค่อยนั่นเดี๋ยวสามารถที่เฮ็ดเบิ่งมาพี่น้อง เฮาค่อยๆเสียนเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆเสียนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็แต่งแผลซะก่อนพี่น้อง แต่งขึ้นไป ค่อยๆไปมันสิขาดเด้อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันขาดเด้อพี่น้องเด้อ ตึกตุ้มมันนี่ก็เฮ็ดยากๆตัวพี่น้อง เฮ็ดแผลยาวๆเลยพี่น้องมันจังสิติดดียามนั้น มันจะเฮ็ดแผลหน่อยเราต้องเฮ็ดแผลยาวๆเลย เด้อพี่น้องเด้อ แผลยาวๆเด้อพี่น้องเด้อข้างๆมันนี่ เขาก็มาเนียบไปทางนี้บาดเขาสิเอาเนี่ยยาวส่ำใดเขาก็มาแปะใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องแผลยาวแล้วพี่ เขาก็มาเนียบใส่นี่บาดนี้ แต่เขาก็มาเอาต้นพันธุ์ดีเนี่ย ต้นพันธุ์ดีเขาก็ มาแต่งออก นี่พี่น้อง ผูกใส่กันเลยเด้อครับผ่านนี่เด้อเอาแผลมันใส่แผลผูกใส่กันเลยพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวดับหน้าจะผูกใส่ให้เบิ่งเด้อ ผูกไว้ก่อนเด้อพี่น้องเขาจังพันเด้อ เขาผูกไว้ก่อนเขาจังพัน ผูกไว้แผลมันสนิทกันดีๆ เขาไปพันบานนี้ นี่ก็สั้นๆพี่น้องใส่ค่อยกล่องก็ได้ ไม่ได้ถอนบ่ แผลใส่กันแล้วว่าพี่น้องบัดนี้เขาพันเลยเด้อพี่น้องก่อนเด้อ ดาบหน้าก็ใส่อันเทปพันนั่น ตามประปาเด้อพี่น้อง นั่นตัวนี้มันพันดีไหมครับ พันเขาเนียนๆรถพี่น้องนี่ เอาใส่แผลมันสนิทกันดีๆกับพันรถบัดนี้ เป็นเพื่อนเฮ็ดแบบดาบหน้าเนี่ย ติดลาดประเทศเลยนะครับพี่น้องเด้อ เฮ็ดแบบของดาบหน้านี่ ติดลาดประเทศเลยครับบ่เกี่ยวกับหน้าใด หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนเฮ็ดได้หมดครับเฮ็ดวิธีดาบหน้านี่ รอบสิเอานี่ก็พันขึ้นเด้อพี่น้องเด้อพันขึ้นบานนี้บ่ให้น้ำเข้า รอบสิเอานี่พันขึ้นบานนี้ นี่พี่น้องบานนี้ บานเนี่ยอัดเก้งเนียน ต้นพันธุ์เนี่ยต้นทุเรียนนกเขาเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุเรียนนกเขานี่ต้นเหนียวเสียวให้เป็นต่อพันธุ์เนี่ยเขาก็ตัดยอดออกซ้ำนี่ได้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ย เขาจะเพิ่งตัดหอดผีได้อพี่น้องเด้อให้มันติดกันก่อนเขาก็ตัดแต่ยอดให้เสียออกพ่อ ตัดแต่ยอดออกเสียพ่อบานนี้เวลามันติดกันแล้วเขาค่อยมาตัด ไอ้นั่นต้นพันธุ์ดีเขาออกเนาะครับเนาะ จากนี้ขึ้นไปให้มันแตกใหม่บาดเขาก็สิได้เขาก็สิยังได้อีกต้นหนึ่งเนาะครับพี่น้องเนาะรอยมันแตกขึ้นใหม่เขาก็สิได้อีกต้นหนึ่ง ในเขาซื้อมาทีเดียวเขาก็สิได้สองต้นสามต้นเนาะพี่น้องเขาก็สิไปเลี้ยงไว้ต่ออีก เดี๋ยวอีกประมาณนั้น20 มื้อมาพอกันที่พี่น้องดำหน้าสิมาแกะให้เบิ่ง ว่าเขาติดกันดีซ้ำไหนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ต้นพันธุ์นี่เขาก็ตัดยอดออกเด้อพี่น้องเด้อตัดออกจ้ะเหลือมันเหลือไว้ใบเลี้ยงมันไว้เนี่ยจักสองใบจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ต้นพันธุ์นี่แทนพันธุ์นก ทุเรียนนกเขา ต่อไปถ้ามันติดกันดีแล้วเขาก็มาตัดต้นพันธุ์ดีออกเนาะเอาเหลือยอดพันธุ์ดีไว้เนาะครับ เพราะต้นพันธุ์นี่มันก็สิเป็นมันก็สิได้ยอดเป็นยอดเป็นพันธุ์ดีงูสั้นคิงเขาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบนี้เป็นวิธีนี้เฮ็ดอีกวิธีหนึ่งที่ติดล้านเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ พอยอดพันธุ์ดีเขาจะเริ่มเติบโตดีแล้วเขาก็เอาพวกนี้ มาใส่เฮ็ดขาเพิ่มอีกนะครับพี่น้องเนาะ มาใส่ขาเพิ่มขึ้นไปอีก เป็นหลายขา ระหว่างนี้เขาก็ดูแลรักษาโคตรน้ำพี่น้องมานี่ โคตรน้ำเขาก็เที่ยวมาโคตรน้ำไปต้นนี้ไว้ครับ เอาหยังปิดนี่ไว้แน่ครับกันระเหยน้ำมันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เวลามันตากแดดตากหยังก็สิ บ่ระเหยน้ำออกไว้เนาะ ปกคลุมไว้นี่ต้นนี้ก็หดน้ำปกติพี่น้องหน้าฝน ครับพี่น้องนี่อีกวิธีหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ที่เราสามารถที่บ่ต้องเสียบคางแต่เขาเอาต้นพันธุ์ดีจากร้านเข้ามาแล้วเขาก็มา แนบกิ่งใส่กันแบบนี้นะพี่น้องบัดเขาค่อยตัดออกเอา เป็นกิ่งพันธุ์ดีแล้วบานนี้ มีอีกวิธีหนึ่งพี่น้องนอกจากนี้แล้วมีอีกวิธีหนึ่ง สำหรับที่ว่าเขาปลูกเม็ดพันธุ์ ใส่หลุมแล้วมันบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้องเนาะ เม็ดพันธุ์ดี พันธุ์นั่นพื้นเมืองมันบ่ขึ้นหรือว่าเป็นทุเรียนนกมันบ่ขึ้นบานนี้ดาบหน้าจะพาไปอีกวิธีหนึ่งครับพี่น้อง เมื่อนี้ก็เบิ่งยาวๆเลยเนาะครับคลิปเนาะ ดาบหน้าจะพาไปเฮ็ดสองวิธีแล้วครับพี่น้องเนาะ ไปดาบหน้าจะพาไปเฮ็ดบานนี้ มาพี่น้องมาน้ำมาบานนี้ อัน นี่หลุมหนึ่งพี่น้อง มาปลูกไว้แล้วมันบ่งามไหมครับ มันบ่คือ แม่พี่น้อง ต้นมันบ่งามมันไหนดาบหน้าสิบ่เอา มันบ่งาม ดาบหน้าสิพามาเปลี่ยนวิธีพี่น้อง พามาเปลี่ยนวิธีหนึ่ง อัน เห็นบ่ครับ ต้นพันธุ์นั่นพันธุ์นั่น มันถือ อันนั้น งัวกับอันไก่มาเคลียร์ที่แรกเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่นั่น ไปตับอันคนเจ้าของ น่าจะเปลี่ยนเลยพี่น้อง เปลี่ยนออกรถนี่ น่าจะเปลี่ยนใหม่ครับพี่น้อง ปลูกใหม่เลยพี่น้อง นี่ต้นนั่น ทุเรียนนกพี่น้อง ทุเรียนนกที่ปลูกไว้เนาะครับเนาะนี่ มันบ่งามพี่น้องมันบ่คือ มันบ่ถึกตานั่นดาบหน้า ผมออกรถพี่น้องปลูกใหม่ ดาบหน้าที่มีเอาวิธีเฮ็ดใหม่ นึกออกเด้อ เบิ่งยาวๆพี่น้องคลิปนี้ มันกระดินทรายพี่น้อง ดินกระดินทราย ดาบหน้าที่ปลูกให้เบิ่งบาดนี้ โอ้ย มึงเอาอย่างเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เด้อ จะได้เข้าใจนะครับเด้อ ไว้ก็สำคัญพี่น้องหลายครั้ง หลังจากมันบ่งามพี่น้อง บ่งามมันก็เฮ็ดแบบนี้เปลี่ยนใหม่เลย ให้ได้ดาบหน้านี่ ดาบหน้าพาเฮ็ด เดี๋ยวเฮ็ดบ่ทันนี้หรอกครับ อันนี้เรา สิสาธิตให้พี่น้องเบิ่งซะก่อน ให้สิแต่งใหม่เนาะครับ อย่าพอพี่น้องนี่ อย่าผสมลงไปครับนี่ ผมเลยครับนี่ ไหลอีกพี่น้องหลายแก็บ นี่พี่น้องครับ ต้นพันธุ์ดีเฮ้าครับนี่ ไปกัน ปลูกรถครับนี่ อย่าลืมเลยเลยกันปวกเนี่ยครับ สไตล์กันกี กันปวกน้อยครับ เข้าไปได้น้อยหนึ่งนะครับเด้อ ไม่ก็เลยซ่าครับ แต่ผู้ใดบ่หาซื้อบ่ได้ก็ เอาเสียเห็ดนะพี่น้องเด้อ เห็ดปลาเห็ดร่วมเฮาหยังก็ได้ก็มายองๆใส่ครับ มายองใส่โคตรมันก็คือกันครับน้ำหนาเห็ดออกนี่ อันนี้ผมซื้อมาครับ แต่บ่มีไม้โคลาซาแบบซื้อมาเฮาก็เอาเห็ด น้ำมันบ้านเฮาล่ะพี่น้องยองๆใส่รถ เป็นไม้โคลาซาคือกันครับ จีกถุงก่อนพี่น้องก่อนนี่ นี่ครับ ยอดพันธุ์ดีหมดเลยครับนี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หาเบิ่งดีๆครับนี่ เบิ่งหัก มันโคตรบ่ครับนี่เอาออกรถครับ อย่ายานว่ามันนั่น พังออกยาวๆคือดาบหน้าน่ะตัดออกเลยครับนี่หักครบมันนั่น พังออกนะครับนี่ ตั้งไว้แล้วพี่น้องตั้งไว้นี่ สุดเลยครับเด้อ ทางที่ตะวันตกครับนี่ยอดมันนี่ ทางที่มันออกก็ได้ครับให้ได้สองทางนี่แหละครับ ตั้งไปบัดนี้ นี่ครับ ต้นพันธุ์ป่านะพี่น้องเด้อ ทุเรียนนกทุเรียนป่าที่ดาบหน้าพ่อไว้ครับนี่ นี่ครับนี่ เขามี หากคดขึ้นกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ทุเรียนป่าเขาปลูกไว้เขาก็ตัดออกครับพี่น้อง เขาบอกขั้นนั้นแบบว่าเปลี่ยนถุงเนาะพี่น้องเนาะมันก็ยังหักมันก็ยังเขาบอก เป็นลงพูดหลาย ตักมาข้างๆกันเลยพี่น้องสิ จังสิครับพี่น้องนี่ ไปข้างๆกันเลยครับนี่ แย่จังสิครับโอ้พี่น้องบ้านครบ ครบไปเด้อพี่น้องเด้อ ให้แน่นๆสิเนี่ยมีหูไว้ครับนี่ ไว้ข้างๆกันสิละ เดี๋ยวเราพี่น้อง เบิ่งเงาๆพี่น้องเบิ่งเงาๆ22เนี่ยครับ อย่าลงแน่นๆแล้วครับจะไปเหยียบกลางบ่อมันพ่อ แนะนำอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อัน เวลามาปลูกเขาสืบพันธุ์ดีมาแล้วนี่เขาเลี้ยงแดดไปก่อนนะพี่น้องเด้อ บ่ต้องให้มันแตกยอดคือดาบหน้าเด้อ อันมื้อนี้ดาบหน้านั่น บ่ค่อยมีเวลาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง ฝ่าน้ำหลายแนวก็เลยมาสาธิตให้พี่น้องเบิ่งซื่อ จะให้ดีบ่ต้องให้มันแตกยอดแบบนี้ครับจากผู้ใดบ่เคยเลี้ยงเนาะครับเนาะถ้าเลี้ยงบ่เป็นอันนี้ดาบหน้าเฮ็ดประจำ รู้จักวิธีแก้ไขมันอยู่ เดี๋ยวดาบหน้าสิบอกอีกทีนึงว่าเฮ็ดจังไดเนาะ คลิปนี้บอกวิธีปลูกก่อน เฮาก็น้ำหัวเฮาเอาฟางปลูกไว้พี่น้อง บาดนี้ต้นนี้บาดนี้ต้นที่เฮาปลูกไว้นี่ ให้มันติดกันก่อนเด้อพี่น้อง ให้เขาติดเป็นจัก เดือนสองเดือนก่อนเขาจะเอามา ทาบใส่กันนะพี่น้องเด้อไม่มัดใส่กัน ในระยะนี้เขากับมัดใส่กันไปก่อนเพื่อ ให้เขาต้นเขา เอียง เพื่อให้ต้นเขา เวลาเขา มันจะบริเหตุอย่างนั้นเนาะครับพี่น้องเนาะ มัดต้นมันใส่กันไว้เวลานั้นมันจะได้เอียงมาหากัน เวลาเขาติดตาเฮ็ดทีหลังอ่ะ เวลาเขาทาบทีหลังมันจะทาบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแบบนี้ก่อนพี่น้องนี่ ให้มันติดก่อนเขาจะเอามาปาดขึ้นจากต้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ให้ต้นนี่ติดที่ก่อนให้ติด ให้ต้นปลาติดที่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เขาค่อยมาเฉียนติดใส่กันเฮ็ดเป็น สองหลากเนาะพี่น้องเนาะ นี่อีกวิธีหนึ่งครับวิธีนี้ก็ใช้ได้ดีครับ แต่ว่าวิธีนี้เนี่ยมันจะได้ต้นเดียวพี่น้อง แต่ว่าวิธีที่แรกมันสิได้สองต้นสามต้นก็ได้ครับเพราะเขาตัดยอดพันธุ์ดีติดกันกับต้นพันธุ์ ปลาเขาแล้วต้นต่อเขายังเหลือพันธุ์ดีอยู่เขาเอาไปเลี้ยงต่อให้มันปงยอดเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันปงยอดออกมันยาวแล้วเขาจะมาติดอีกต้นไม้เนาะครับเนาะเขาก็ได้หลายต้นขึ้นเขาซื้อทีเดียวเขาก็ได้สองเทีย พี่น้องสองเทียหรือสามเทียแล้วแต่พี่น้องเลยเรียกเนาะครับเนาะ ว่าแล้วก็หาว่าคุ้มวันนี่ หาฟางคุ้มครับเพื่อบ่ให้เขาคายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อ ไอ้โคกเขาเนี่ยให้มัน มีความชุ่มชื้นเนาะพี่น้องเนาะ มีความชุ่มชื้นเขากับฟ้าหาฟางหายังคุ้มไว้ อันนี้เขาก็เฮ็ดให้มันโน้มใส่กันไว้ซะก่อนนะพี่น้อง เอาบ่ทันเอาอีหลีเนาะครับเนาะเอาทันเอาจริง เวลาเอาจริงก็ค่อยๆมาแปะใส่ไหมหาหม่องมันนี่ดีว่า เขาสิได้จังหวะใดพอดีๆเนาะพี่น้องเนาะมันจังสิบ่นั่นกัน มันสิบ่ค้ำกันมันจังสิบ่ คุ้มไว้ก่อนพี่น้อง คุ้มโค่นไปก่อน อันนี้กระดาบหน้ากับสาธิตให้พี่น้องมึง หญ้าจากดาบหน้ากับบ่สิมาเสียเอาทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งกันเลยเฮ็ดหลายๆญาติพี่น้อง เบิ่งคลิปโดนญาติเบื่อเนาะพี่น้องเนาะ เอาสั้นๆทำนี่ล่ะ ถ้ามัก คลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ดาบหน้านะครับเนาะกดติดตาม ดาบหน้าก็จบเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ แต่มีสาระได้ดี ดาบหน้าก็ที่เอามาลงให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ในการ ที่ไปอยากปลูก สำหรับคลิปนี้ก็จบเอาไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ